ก็ว่าไอ้นี่สามารถอุดรอยรั่วได้เกือบทุกอย่างแต่ผมจะมาลองดูครับว่ามันสามารถอุดรอยรั่วได้จริงไหมไปดูกันเลยนะครับ นี่จะเป็นถาดใส่ขนมจีนเนี่ยจะเป็นรูอย่างนี้เลยครับเนี่ยอันนี้ผมได้ตัดออกมาแล้วนี่จะเป็นแบบนี้เลยครับการใช้งานเนี่ย สังเกตนะครับ มันจะมีฟิล์มปิดอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยนะครับเนี่ยต้องค่อยๆแกะนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ค่อยแกะออกมาแบบนี้ ตัวนี้จะเหนียว คล้ายๆเหมือนสติ๊กเกอร์เลยครับ ออกมาให้หมดเลย แล้วผมจะปิดตัวนี้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลองเอาน้ำเติมเลยนะครับ น้ำไม่หยดไม่รั่วครับเนี่ยดูครับเนี่ย เจ๋งดีครับนี่ครับที่อุดรอยรั่วรอยอะไรต่างๆ